โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะลองเชื่อมต่อภาษา Python เข้ากับ Power BI นะครับ ให้เราคลิกนะที่หน้า Home นะครับ ให้เราคลิก Option and Setting นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ ด้านล่างนะครับ หน้า Home นะ แล้วก็เลือก Option นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นภาษา Python นะครับ คลิกเข้าไป ตรงนี้ถ้าเราพอจำได้นะ ผมก็จะบอกว่าเวลาที่เราติดตั้งตัว Python Anaconda นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เขาก็จะลิงก์ไว้เป็น default นะครับ ทีนี้ส่วนที่เราสร้าง environment ไว้เนี่ย มันไม่ได้มี list ให้นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกแค่ตัวที่เป็น default เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราลงตัวโมดูลหรือว่าตัว library ต่างๆ เนี่ย ให้ลงที่ตัว base นะ เดี๋ยวเราทำง่ายๆกันแบบนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดเชื่อมต่อเนาะ โอเคเข้าไปเลยครับ เราจะทดลองนะครับ เชื่อมต่อตัวข้อมูลกันดูนิดหนึ่งเนาะ คลิกที่ตัว Data นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ More นะ ตรงนี้นะ เมนูนะครับ เราจะลองใช้ภาษา Python นะครับ Get Data เลยครับ คลิกเข้าไปที่ More นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเลือกตัว Other นะครับ แล้วก็มองหาภาษา Python Script นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตัวของ Power BI เนี่ยเยี่ยมยอดมากในการเชื่อมต่อกับข้อมูลนะครับ ประเภทต่างๆนะครับ เชื่อมได้เกือบทุกค่ายในโลกนี้แหละนะ โอเคครับ จากนั้นก็กด Connect นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเขียนตัวโปรแกรมนะครับ ที่อยู่ภายใต้ environment ของ Anaconda นะครับ มันจะอยู่ที่ path ที่เป็น default ตรงนี้ครับนะเขียนตรงนี้นะเปิดเนี่ยก็คือตัว default ที่เป็น base ของ Anaconda นะครับ ถ้านึกไม่ออกนะครับ มันคืออันนี้ครับ อ่า มันคืออันนี้ครับ ตัว base ตรงนี้ครับ คือ environment ตรงนี้ อ่า หรือตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดไอตัวของ Jupyter Notebook ที่เป็น default ของเขาเลยครับ คืออันนี้เลยนะ เอาละ เราก็กลับมาที่ตัว Power BI นะครับ ตรงนี้เราสามารถเขียนสคริปต์ได้เลยนะครับ จริงๆก็จะมีวิธีการสอนนะครับ ในการสร้างตัว Data อะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองเขียนโค้ดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับ import ตัว pandas นะครับ พวกเราก็จะเห็นว่ามันไม่มีตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็ แล้วผมจะตั้งชื่อว่า data เนี่ยได้กับ pd นะครับ dot เดี๋ยวเราดึงข้อมูลมาเลยนะครับ เราจะใช้จากของโค้ดที่เราเขียนไว้แล้วนะครับ ก็คืออันนี้นะ โค้ดอันนี้นะ เพียงแต่ว่าตัวไฟล์ของข้อมูลตรงนี้ครับ มันจะต้องอ้าง path ที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรา ใส่ตรงนี้ไปนิดหนึ่งก่อนเนาะ โอเค แล้ว path ที่ถูกต้องคือตรงไหนนะ เราก็เข้าไปที่ตัว Data นะครับ แล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับ แล้วเราก็คลิกที่ Data ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ใน Location ตรงนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนนะ เครื่องหมายเนี่ยครับ ให้ มันเป็น forward slash นะครับ ถ้าเป็น backward ไม่ได้นะครับ ขั้นตอนก็จะมีเหมือนกันนะ มันจะไม่สะดวกสบายเหมือนใน Python นะครับ แต่ว่าเขาทำตัวสะพานเชื่อมไว้ให้เรานะครับ ทีนี้เราก็เอาตัว path เข้าไปใส่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต Copy อีกทีนึง นิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับ เพราะว่าหน้าจอตรงนี้ค่อนข้างใหญ่ มันก็ เวลาที่บันทึกหน้าจอมันจะมองเห็นเล็กนิดเดียวนะครับ เราเขียนโค้ดประมาณนี้ครับ ผมจะ test โค้ดดูก่อนนะครับว่ามัน มัน run ได้ไหมนะ โดยโดยผม Copy ตรงนี้ครับ แล้วก็ไป test นะครับที่ ตัวของ ตัว base เลยฮะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ base เลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Home ตรงนี้นะ แล้วก็ launch ตัวโน้ตบุ๊กที่เป็น ตัวมาตรฐานเลยนะครับ คือเราอาจจะต้อง test ตัวโน้ตบุ๊กดูก่อนนะครับว่ามันทำงานได้ไหมนะ ช่วงแรกๆอาจจะต้องทำความเข้าใจเขานิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะครับ แต่ถ้าคนที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ ก็พอคุ้นเคยกับภาษา Python อยู่ แล้วก็เขียนโค้ดแล้วก็ Copy แล้วก็เอาไปวางใน Power BI ได้เลย อันนี้จะเป็นตัว base นะครับ ตัว base เลย นะ ก็จะมีตัว help มีอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเหมือนกันนะ แล้วก็ลองสร้างนะครับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่าเป็น ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์สอง นี่จะเป็นตัว base แล้วกันนะ base Python แล้วก็ลองเอาโค้ดไปวางนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราต้องใส่โค้ดตั้งแต่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ โค้ดก็เขียนให้เหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้เช็คโค้ดนะครับ มันก็จะดึงไม่ได้เนาะ แสดงว่าโค้ดตรงนี้มันพอใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เอาไปวางในตัวนี้ใหม่นะฮะ อ่าแล้วกดโอเคครับ โปรแกรมมันก็จะ connect เลยครับ แล้วตอนนี้เราจะมีตัว Data ที่เป็น ดี เอฟ Python ขึ้นมาครับ อพอเราคลิกตรงนี้ครับ ข้อมูลที่เคยอยู่ใน Jupyter Notebook ครับ แล้วอยู่ใน Anaconda Python เนาะ ตอนนี้มันเข้ามาอยู่ใน Power BI เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราเขียนโค้ดแค่นี้นะ ถ้าเราเขียนโค้ดในเรื่องของการทำ pre-process หรือว่าการ cleaning ตัว data อะไรเบ็ดเสร็จนะครับ มันก็จะเขียนเป็นสคริปต์เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เราติ๊กถูกที่เครื่องหมายกล่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เราติ๊กถูก แล้วพวกเราจะโหลดเข้าไปได้ หรือไป transform ต่อในตัว transform data ที่เป็นคล้ายๆกับ Power Query นะครับ ใน Power BI ก็ได้นะ เราโหลดเลยครับ ตอนนี้พวกเราได้ Data ดี เอฟ เข้ามาอยู่ใน Power BI เรียบร้อยแล้วครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ ครบถ้วนสมบูรณ์เลยเนาะโอเค เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปประกาศพวกตัวแปรอะไรกันนิดหน่อยนะ ประเภท Data Type อะไรพวกนี้ครับ ไม่ยากแล้ว ตอนนี้เราเชื่อมต่อภาษา Python ได้แล้วนะครับ